ดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาทำครีมสูตรดีและก็ง่าย ซึ่งไปได้สูตรมาจากต่างประเทศนะคะ ครีมสูตรนี้สุดยอดเลยค่ะสรรพคุณสุดยอดล้ำเลิศเลยค่ะ ซึ่ง วัสดุเราสามารถหาได้ภายในบ้านเราเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเยอะมากๆเลยค่ะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ ดอกกุหลาบนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของดอกกุหลาบในน้ำของดอกกุหลาบสรรพคุณของเขาจะช่วยต้านการอักเสบ ที่ช่วยลดอาการเกิดการระคายเคืองต่อผิวลดผื่นลดสิวและโรคผิวหนังต่างๆ เช่น ผิวหนังอักเสบและโรคโรซาเคีย นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ และก็ทำให้แผลหายไวขึ้นอีกนะคะ ในส่วนของกลีบดอกกุหลาบเนาะ หลังจากนั้นให้เรา อันนี้คือไปเก็บมาจากสวนเลยนะคะ ไม่มียาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ซื้อค่ะ เก็บเอาเองเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราเด็ดเด็ดเอาแต่กลีบของเขาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา เด็ดเอาแต่กลีบเขาแบบนี้นะคะ เอามาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันดอกกุหลาบ มีน้ำดอกกุหลาบนะคะ ก็ใช้น้ำมันดอกกุหลาบได้เลยนะคะ ในน้ำดอกกุหลาบเนาะแต่ถ้าใครไม่มี ใช้ baby oil Johnson หรือ น้ำมันอัลมอนด์ หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ใช้แทนไปเลยค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เราเทลงไปเลยค่ะ ในส่วนของ น้ำมันกุหลาบ หรือน้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมันอะไรที่เราใช้แทนนะคะ เราใช้ลงไปกะว่าให้เขาปั่นได้นะคะ ไม่กะส่วนผสมค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปประมาณนี้ให้เขาปั่นได้นะคะ ถ้าเขาแห้งเราก็จะปั่นไม่ได้ เทลงไปอัตราส่วนตามที่เราต้องการกะประมาณเอานะคะโอเคค่ะ เราไปปั่นเสร็จมาดูกันนะคะ นี่นะคะ คือกุหลาบที่เราไปปั่นแล้วเนาะหลังจากนั้นเราจะเอามากรองนะคะ นี่เลยค่ะ เทลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ ให้เรามากรองมาแบบนี้เลยนะคะ กรองเอาแต่น้ำเขาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่น้ำมันกุหลาบใครมีน้ำมันกุหลาบน้ำมันอะไรก็ได้นะคะใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เขาปั่นได้นะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรลงไปเลยเราก็จะปั่นไม่ได้ค่ะเขาก็จะไม่ออกมาเป็นน้ำนะคะ พอปั่นออกมาแบบนี้แล้วก็จะหอมมากๆเลยค่ะหอม หอมกลิ่นกุหลาบค่ะผสมกับน้ำมันอัลมอนด์ค่ะตัวนี้คือน้ำมันอัลมอนด์นะที่ใช้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะน้ำกุหลาบที่เรากรองมาแล้วตะกี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำกุหลาบ อยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือแล้วแต่อัตราส่วนเพื่อนๆจะทำมากทำน้อยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ1ช้อนชา2ช้อนชาเนาะ ในส่วนของน้ำกุหลาบ อันนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะจะเอาไว้ไปทาหน้าเอาไว้ไปมาร์กหน้านะคะเนี่ยส่วนที่เหลือไม่ได้ทิ้งนะคะ ตัวต่อไป คือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นให้ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสและลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ในส่วนของเจล 1-2 ช้อนชาหรือเราเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการเราจะชอบครีมข้นมากข้นน้อยนะคะ1ช้อนชา2ช้อนชาใช้ไปก่อนนะคะถ้าเขาเหลวเราสามารถเพิ่มได้นะคะ ตัวต่อไปกลีเซอรีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะ นี่ค่ะ ใช้ไปเกือบ1ช้อนชาเลยนะคะในส่วนของกลีเซอรีนเพราะว่าทำใช้เอง ต้องการบำรุงผิวเยอะๆค่ะ ตัวต่อไปวิตามินอ e, ใครที่มีเป็ดแบบเป็นเม็ดเป็นแคปซูลใช้เป็นแบบแคปซูลใช้เป็น1แคปซูลนะคะส่วนตัวไม่มีใช้แบบเป็นน้ำก็จะใช้ประมาณ 3-4 หยดนะคะเท่ากับ1เม็ดหรือ1แคปซูลในส่วนของวิตามินอ e เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วนของวิตามินอ e นี่ค่ะ2หัวปั๊มเนาะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ไปดูสูตรมาจากต่างประเทศชอบมากเลยค่ะ สาวฝรั่งเขานิยมชอบทำใช้กันค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ ส่วนที่เหลือน้ำมันที่เหลือก็จะเอาไปทาเป็นเซรั่มหรือว่าจะเอาไปมีแผ่นชีทแผ่นมาร์กหน้านะคะ เอาไปชุบลงตรงนี้แล้วก็มามาร์กไว้เลยค่ะอุ้ยสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตีครีมเขามาแล้วเขาจะเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมเขาสวยมากๆเลยค่ะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ หรือให้เพื่อนๆดูสังเกตเองว่าเขาเสียไหมนะคะ ถ้าเขาเสียเราก็หยุดใช้นะคะ นี่ค่ะ เรายิ่งตีเขายิ่งเนียนยิ่งสวยนะคะ หลังจากนั้นเตรียมกระปุกเปล่ามาใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ ขอเวลาใส่นะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อครีมของเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีออกชมพูอ่อนๆ สีโอรสชมพูอ่อนๆนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาจะบางเบามากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ เช้าก่อนนอน ได้เลยนะคะ หอมหอมดอกกุหลาบมากเลยค่ะ เนื้อครีมเขาบางเบาค่ะ ทาไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง เพื่อนๆมี day cream night cream อยากทาตัวใดตัวหนึ่งทับไปก็ได้ หรือจะไม่ทับก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เฉพาะครีม ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็นอนเลยนะคะ หรือตอนเช้าทาตัวนี้แล้วก็แต่งหน้าไปทำงานได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมครีมกันแดดนะคะ ทุกครั้งก่อนออกแดดเราต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ ไม่งั้นฝ้าก็จะมาเยือนเรานะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดีที่สวยผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่เสมอนะคะ อยากมีผิวใสอมชมพูนะคะ ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ